นาทีระทึกจระเข้ตัวเบิ้มยาว 3 เมตร บุกเดินเล่นในร้านสะดวกซื้อ ทำพนักงานลูกค้าแตกตื่นวิ่งหนีกันวุ่นข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในเวนิส รัฐฟลอริดาสหรัฐ เมื่อมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เป็นจระเข้ขนาดใหญ่เดินเพ่นพ่านอยู่ภายในร้าน สร้างความตกใจให้กับทั้งพนักงานและลูกค้าอย่างมาก เจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านการดักจับสัตว์เพื่อเข้ามาจัดการสถานการณ์ในครั้งนี้ หลังจากความพยายามและการประสานงานอย่างดี พวกเขาสามารถจับจระเข้และยกมันขึ้นไปบนรถบรรทุกที่รออยู่ได้ ก่อนนำออกจากร้านไปอย่างปลอดภัย โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยมีการเปิดเผยว่าจระเข้ตัวนี้มีความยาวประมาณ 10 ฟุต 3 นิ้ว หรือยาว 3 เมตร 12 เซนติเมตร ตำรวจยังเผยอีกว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเจ้าหน้าที่เพิ่งจะจับจระเข้ยักษ์อีกตัวหนึ่งได้สำเร็จ ซึ่งมีความยาว 14 ฟุต หรือประมาณ 4 เมตร 26 เซนติเมตร และหนักถึง 600 ปอนด์ หรือราว 272 กิโลกรัม ทำให้เมื่อเกิดเหตุจระเข้บุกเข้าร้านสะดวกซื้ออีกครั้ง ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เจ้าหน้าที่จึงได้แต่พูดว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ